สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่สามเพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงาย ดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะค่ะชาวราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงรับทรัพย์จากสิ่งนี้นะคะหรือท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะใครที่ไม่ฟังคลิปนี้น่าเสียดายแทนมากๆนะคะคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีมังกรเอาละชาวราศีมังกรมาเริ่มฟังกันได้เลยนะคะ ดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกห้า ช่วงระยะเวลานี้การงานการเงินสุขภาพของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างที่สำคัญค่ะช่วงนี้โชคลาภของท่านนั้นจะมาในรูปแบบใดนะคะมีเรื่องอะไรบ้างที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษขอบอกก่อนนิดนึงช่วงนี้ชาวราศีมังกรท่านมีดวงที่จะได้เงินพิเศษหรือจะมีโชคมีลาภเรื่องการเงินแต่ว่าจะมาจากไหน ฟังไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้นะคะใครที่ทำมาค้าขายทั้งที่มีหน้าร้านและขายผ่านโลกโซเชียล ออนไลน์ขายอาหารขายของกินขายอะไรก็ตามนะคะในช่วงระยะเวลานี้หรือแม้แต่ท่านที่ทำธุรกิจด้วยหากท่านจัดโปรโมชั่นปรับเปลี่ยนรูปแบบการขายท่านจะขายได้ดีกว่าขายแบบเดิมๆนะคะท่านจะขายได้ดีกว่าขายแบบเดิมๆลองดูนะคะในช่วงระยะเวลานี้อย่าขายแบบเดิมๆให้ท่านจัดโปรโมชั่น และให้หาโปรโมชั่นที่ จัด หมุนเวียนไปเรื่อยๆ สี่ห้า วันเปลี่ยนโปรโมชั่นทีและเป็นโปรโมชั่นที่ลูกค้าเห็นแล้วซื้อเลยช็อปเลยเห็นแล้วต้องซื้อให้ได้ลองนำไปพิจารณาดูนะคะไม่เกินความสามารถของท่านอย่างแน่นอนค่ะอะไรที่เราเห็นแล้วเราอยากซื้อหรือคนอื่นเห็นแล้วต้องอยากซื้อเหมือนเราเช่นเดียวกันหากเราเป็นคนซื้อ เราจะทำยังไงลูกค้าจะอยากซื้อลองลองดูนะคะ ปรับเปลี่ยนการขายแล้วท่านจะดีขึ้นและช่วงนี้นะคะชาวราศีมังกรไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะท่านไอเดียดีมากๆไอเดียนี่คิดขึ้นมาแต่ละครั้งแต่ละไอเดียล้วนแล้วแต่เรียกเงินเรียกทองเข้ากระเป๋าทั้งสิ้นนะคะช่วงนี้ชาวราศีมังกรท่านจะพบช่องทางการทำงานเพิ่มขึ้นหากท่านอยากทำงานพิเศษอยากมีรายได้เพิ่ม หากท่านเริ่มมองหาหรือว่าติดต่อคนที่เคยให้งานท่านทำโอกาสที่ท่านจะได้งานมีสูงมากๆนะคะใครที่เคยชักชวนท่านไปทำงานพิเศษใครลูกค้าคนไหนเคยนำงานมาให้ท่านทำให้ท่านนึกถึงเขามีเบอร์ใครมีรายใครติดต่อไปได้เลยนะคะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่จะผลักดันหยิบยื่นโอกาสให้ช่วงนี้ท่านใดที่ทำงานประจำท่านจะยุ่งวุ่นวายพอสมควรจะมีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลาไม่ค่อยจะได้อยู่นิ่งๆท่านจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นมีดวงได้แก้ไขปัญหาจะได้ทำงานแทนคนอื่นจะมีงานเร่งงานแทรกงานด่วนเข้ามาเรื่อยๆที่สำคัญงานด่วนบางครั้งจะเป็นงานพิเศษมาปุ๊บจะเอาปั๊บลักษณะนี้เลยนะคะและที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันสำคัญมากๆก็คือว่าใครที่ทำงานประจำช่วงระยะเวลานี้งานเยอะท่านอาจจะได้ทำงานล่วงเวลาด้วยนะคะหากท่านรับจ็อบหรือว่ารับงานพิเศษควบคู่กับงานประจำแน่นอนช่วงนี้ยุ่งจนแทบไม่มีเวลาส่วนตัวทำงานเช้ายันดึกวันหยุดก็ไม่ได้หยุดและจะได้เดินทางแบบปุบปับฉับพลันโดยที่ท่านคาดไม่ถึงเช่นเดียวกันให้ท่านสังเกตตัวเองดูก็ได้นะคะต่อให้ท่านอยู่บ้านเฉยๆท่านก็ไม่ได้อยู่นิ่งจะมีอะไรให้ทำทั้งวันหรือไม่ก็เดินทางไปนั่นมานี่ไม่ค่อยอยากจะอยู่บ้านไม่ค่อยอยากจะอยู่กับที่นะคะช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติและควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆระมัดระวังการประทะคารมไม่ว่าจะกับใครก็ตามทั้งที่บ้านและที่ทำงานบ่อยครั้งคนรอบข้างมักจะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดหัวร้อนโดยเฉพาะเวลาที่ท่านอยู่บนท้องถนนให้ท่านระมัดระวังให้มากๆหรือหากอยู่ที่บ้านก็ให้ระมัดระวังนะคะ คนในบ้านจะทำให้ท่านหัวเสียแม้แต่ที่ทำงานศัตรูจะนินทาลับหลังหรือเขาจะพูดจาเสียดสีต่อหน้าท่าน ท่านไม่ต้องไปสนใจเพราะเขาจะแพ้ภัยตัวเองในที่สุดแต่ท่านจะต้องระมัดระวังทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบขอให้ใช้ผลงานตอบโต้คำพูดของเขาจะดีกว่านะคะช่วงนี้ชาวราศีมังกรไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือว่าทำอาชีพอะไรก็ตามขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่ท่านนั้นกำลังทำอยู่ให้เต็มที่เพราะท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเข้ามาท่านจะได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆที่ท่านนั้นอยากจะทำบางท่านจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่บางท่านจะมีการขยับขยายนับว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยทำงานตัวเป็นเกลียวในช่วงระยะเวลานี้แต่จะเป็นการเหนื่อยที่เห็นผลเหนื่อยแล้วได้ทุกๆปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้ท่านจะมีทางออกและจะมีทางแก้ไขนะคะ แล้วทีนี้ก็มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้นะคะการเงินของชาวราศีมังกรท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องของการเงินแต่ว่าการเงินส่วนใหญ่จะมาจากความรู้ความสามารถจะมาจากการลงมือทำของท่านเป็นหลักสมมุตินะคะหากท่านทำธุรกิจทำมาค้าขาย ช่วงนี้ท่านกระตุ้นยอดขายขยันทำการตลาด ท่านก็จะมีโอกาสได้ผลกำไรเพิ่มขึ้นโดยที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้บางท่านได้ผลกำไรเกินเป้าหมายด้วยนะคะ ถ้าพื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็จะมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือบางท่านติดต่อทำธุรกิจธุรกรรมเอาไว้นะคะ กับสถาบันการเงินต่างๆ ท่านก็จะมีโอกาสได้รับข่าวดีใครที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปในช่วงนี้จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะเข้ามาไม่มากถึงขั้นที่ว่าเหลือกินเหลือใช้ แต่ว่าเงินของท่านนั้นจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมา บางท่านก็จะได้ผลกำไรจากการลงทุนระยะสั้นๆ หรือหากที่ผ่านมาการเงินของท่านติดติดขัดขัดไม่ค่อยจะพอใช้ ชักหน้าไม่ถึงหลัง ช่วงนี้ท่านจะมีเหตุให้ได้เงินเข้ามือ ซึ่งเป็นเงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้และสุดท้ายแล้วถึงท่านจะไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาในมือเลยก็ตามนะคะ แต่ท่านจะหาทางออกให้กับตัวเองได้เสมอ ด้วยสติปัญญาของตัวท่านเองนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีมังกรไหวพริบดี มักจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เก่ง เอาตัวรอดได้ในทุกๆเรื่อง และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support เรื่องของการเงิน ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือจะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ในทุกๆเรื่องในช่วงระยะเวลานี้ แต่ท่านจะต้องเอ่ยปากจะนิ่งไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ปากเป็นเอก อยากได้อะไรจากใคร อยากจะให้ใครช่วยเหลือ ท่านห้ามเกรงใจต้องพูดนะคะ ถึงจะได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ ชาวราศีมังกรกรนะคะ ท่านจะเป็นคนที่ปากหนักที่เกรงใจ ไม่ค่อยจะขอความช่วยเหลือจากใคร เป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรี แต่ช่วงนี้หากท่านพูดจะเป็นผลดีต่อตัวท่านมากๆ รายจ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้จะเพิ่มขึ้นนะคะ ท่านมีดวงจะหมดเงินไปกับการเดินทาง มีดวงจะเสียเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องนึง แต่มีบางท่านนะคะจะหมดเงินไปกับงานที่ท่านทำ เช่นนำเงินไปลงทุนเพิ่มซื้อของเข้าร้าน ต่อเติมร้านซื้ออุปกรณ์บางอย่างเกี่ยวกับการงานที่ท่านทำ และมีดวงจะเสียเงินไปกับบริวารคนรอบข้างและสัตว์เลี้ยงภายในบ้านเพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และจะมีข้าวของภายในบ้านบางอย่างชำรุดพังเสียหายต้องซ่อม หรือเงินจะหมดไปกับการซ่อมแซมต่อเติมบ้าน จะมีเหตุให้ต้องเสียเงินไปกับบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง มีอีกอย่างนะคะ ท่านตั้งใจจะซื้อของเข้าบ้านอยู่แล้วก็มีด้วย เพราะว่าพื้นดวงบอกว่าท่านจะได้สิ่งของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน ซึ่งช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีข่าวดีและมีโชคมีลาภจะเป็นที่มาของคำว่าได้สิ่งใหม่ๆ ได้ของมีค่า หรืออาจจะเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจเข้ามาในบ้านก็ได้นะคะ และช่วงระยะเวลานี้รถและบ้านจะนำข่าวดีมาให้ท่านในช่วงนี้ หากอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลองนำตัวเลขที่เกี่ยวกับบ้านและรถไปเสี่ยงดูนะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะ เสี่ยงพอได้ลุ้นก็พอ เพราะว่าโชคลาภบางท่านจะมาจากงานหรือว่าบางคนก็จะมีคนช่วยเหลือ หรือบางท่านจะแก้ไขกับปัญหาบางอย่างได้สำเร็จนี่ก็ถือว่าเป็นโชคลาภด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ท่านทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลให้ร่างกายเริ่มที่จะประท้วง ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย หรือว่าโรคประจำตัวที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบขึ้นมาได้ โดยเฉพาะท่านที่เป็นภูมิแพ้ความดัน ไขมัน ช่วงนี้ท่านจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ ช่วงนี้นะคะ ท่านที่เป็นผู้สูงอายุที่เกิดในราศีมังกร ให้ท่านระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัว จะก้าวเดินก็ระวังลื่นหกล้ม และจะมีอาการปวดตามข้อต่างๆ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ กระเพาะกำเริบนะคะ ปวดท้องแสบท้อง ฉะนั้นชาวราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ เป็นอันว่าการเงินท่านจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ หากเงินขาดมือท่านก็จะมีเหตุให้ได้เงินมา แต่ว่าใครที่ทำมาค้าขายหากท่านกระตุ้นยอดขาย ท่านจะมีโอกาสได้ผลกำไรมากขึ้นเกินที่ท่านนั้นวางเป้าหมายเอาไว้ เป็นอันว่าชาวราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มักจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ เอาใจช่วย แต่ว่าจะเหนื่อยมากๆนะคะ ในช่วงนี้ขอให้ท่านอดทนค่ะ ปัญหาก็จะเป็นปัญหาใหญ่และแก้ยาก แต่สุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขได้ เอาใจช่วยให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ